สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักและวัยรุ่น Roblox ทั้งหลาย คลิปนี้เราก็จะกลับมาเทรดกันเหมือนเคยหลังจากที่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้อัพคลิปอะไรเท่าไหร่ จริงๆไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็ติดงานแล้วก็ แอบฟาร์ม <laughs> จริง ผมแอบฟาร์มยับเลยนะครับช่วงนี้ แต่ก็ไม่ได้ฟาร์มเยอะอะไรมาก แค่ สองสาม วันติดอะไรแบบนี้นะครับ ได้ของมาเพียบเลย เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นเทศกาล Easter Event ใช่ไหม ทุกคนก็จะไปลงอีเวนต์กันหมดเลยนะครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นคุณผู้ชม ลงแบบยับยับเลย ไม่ค่อยได้นอน มา เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปนี้ ผมจะเอาอะไรมาปล่อยในตลาดบ้าง อย่างแรกที่คุณผู้ชมเห็นเลยก็นี่นะครับ money case ห้าสิบกล่อง เหมือนจะเยอะนะ แต่ก็ไม่เยอะนะครับ จริงๆถ้าขยันมากๆ ได้มากกว่า ห้าสิบ อีกนะครับ ตอนนี้ผมก็ใกล้จะ tier ห้าสิบ แล้ว เดี๋ยวผมจะเอากล่อง money ที่ผมสะสมมาได้ ห้าสิบ กล่อง หาแลกของคุ้มๆในห้องเทรดนะครับ ผมสนใจเชฟเป็นพิเศษ เราก็จะพิมพ์นะ สนเชฟเป็นพิเศษ สนเชฟ เออ แค่นี้พอ ไม่ต้องเป็นพิเศษ เดี๋ยวมันดูแบบ เอ้ย มึงจะเอาเชฟอะไร ก็ให้เขาต่อรอง เทรดอย่างอื่นให้เราบ้างนะครับ เดี๋ยวดูกันว่า ห้าสิบ กล่องนี่มันจะแลกเชฟได้ไหม ช่วงนี้ของราคาขึ้นหมดเลยนะครับ เพราะว่าเพชรมันเริ่มจะกลับมาเกลื่อนตลาดอีกแล้วคุณผู้ชม มันมีอีเวนต์แบบนี้มา มันก็จะแจกเพชรด้วย เวลาเราลงอีเวนต์เราก็สามารถเก็บเพชร แล้วก็ไอเทมอื่นๆที่มันแจกในกิจกรรมได้ด้วยนะครับ เป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยนะ ผมชอบนะช่วงกิจกรรมเนี่ย ฟาร์มยับยับนะครับบอกเลย แต่ถ้าเกิดไม่มีกิจกรรมเราก็ขายของ ไหนดูดิเทรดอะไรมาเนี่ย นิ่งกริป หึพิมพ์อะไรอะ ว่าไงครับสุดหล่อ ฮะ แกจะบ้าเหรอ ไม่เอา โอ้โห เอาสองกล่องเก่าๆมาแลกกับผม ห้าสิบกล่อง อย่างนี้ผมก็ตายดิคุณผู้ชม ไม่คุ้มนะครับ เดี๋ยวหาต่อไป แต่ผมว่าเชฟเนี่ยไม่น่าจะมีใครเอามาแลกนะ เพราะว่าราคาเชฟตอนนี้พุ่งไป ผมเห็นล่าสุด แปดพัน เพชรแล้วนะครับ แพงมากๆ อันนี้อะไรเนี่ย ไม่เอานะครับ Mystic Laser มันตกยุคแล้วหนู เทรดไปเรื่อยๆ โอเคคุณผู้ชม ผมเจอข้อเสนอที่น่าสนใจแล้วนะครับ จาก น้องกัตใครก็ไม่รู้นะ ถ้าน้องกัตดูคลิปพี่คอมเมนต์ด้วยนะน้องกัต น้องกัตเสนอก๊อตเก่ามาแล้วก็ ยู ดี ซี พิษนะครับ แล้วก็บันนี่แดงเป็นตัว tier ห้าสิบ กับโดนเก่า ผมว่าราคามันใกล้เคียงที่ผมต้องการมากเลยนะครับ ผมคำนวณมาหมดแล้วแหละ คือถ้าผมขาย เจ็ดสิบ เพชรต่อกล่องนะครับ ผมก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าเพชร แต่สิ่งที่เขาเสนอให้ผมมาผมยัดได้เกือบ หกพัน เพชรนะครับ ผมก็เลยตกลง เอาหรือเปล่า เอาจริงหรือเปล่า หรือว่าแค่หยอกกันเล่น ห้าสิบ กล่องเลย เดี๋ยวผมจะต้องจูงใจเขานิดนึงนะ ถ้าเกิดเปิดได้คอร์สใหม่ หุยๆเขาเขียวแล้วเว้ย แต่ว่าเราพูดให้เขาฮึกเหิมหน่อยแล้วกัน เออ เปิดได้ก๊อตใหม่ก็คุ้มเลยนะ แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยง การลงทุนน่ะ มันมีความเสี่ยง ต้องศึกษาให้มันละเอียดก่อน แต่ว่าผมเทรดแล้ว <laughs> เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ของมาแล้วคุณผู้ชม ขอให้น้องกัดโชคดีนะครับ เอา ห้าสิบกล่องของพี่ไปเปิดได้ก๊อตใหม่แล้วก็เอาไปขาย ทำกำไร แต่จริงๆเปิดไปมันก็เกลือนะครับ ผมก็เลยเอามาแลกในตลาดไงคุณผู้ชม ถ้าเปิดได้ แล้วผมจะ เอาไปแลกทำไม มันเปิดไม่ได้ไง <laughs> อันนี้หยอกเล่นนะ เผื่อเขาจะดวงดีนะครับ เขาอาจจะเปิดได้ก็ได้ แต่ผมอะเป็นคนไม่ค่อยมีดวงหรอก ผมก็เลยไม่ค่อยวัดกับไอ้พวกกล่องแพนโดล่าพวกนี้เท่าไหร่นะครับ ผมชอบอะไรที่มันจับต้องได้แบบนี้ เดี๋ยวผมตั้งราคาขายให้ดูนะครับว่าแต่ละตัวเราได้ราคาเท่าไหร่บ้าง ยู ดี ซี พิทก็สามร้อย นี่ประมาณนี้เลย ก๊อตใหม่ เดี๋ยวนี้ เอ้ยไม่ใช่ก๊อตใหม่ดิ ก๊อตเก่า สามพัน เพชรนะครับ เราก็โดน โดนเก่าด้วย โดนเก่าก็เป็นพันนะเว้ย แต่ตัวบันนี่แดงอ่ะ ผมเห็นเขาขายกัน สองพัน เพชรนะครับ คือถ้าเราขายหมดเราได้เกือบ หกพัน เพชร มันได้สองเท่า จากราคากล่อง ห้าสิบ กล่อง ที่ผมขายนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่า ห้าสิบ กล่องเนี่ยมันก็คุ้มนะคุณผู้ชม ไม่ใช่ว่ามันจะสะสมกันง่ายๆ โอเคปะ เฮ้ย เดี๋ยวมันมีคนเทรดมานะครับ อันนี้ผมเอาของไปแปลงสภาพมาเล็กน้อยนะ ตอนนี้ผมมีก๊อตเซนหนึ่งตัวแล้วก็ก๊อตเก่าธรรมดาหนึ่งตัวนะครับ เขาบอกว่า อืม เขาเอาก๊อตใหม่มาเสนอผมแหละ เฮ้ย เขาเขียวเฉยเลยวะ คุ้มไหมวะเนี่ย อ่ะ แลกแล้วกัน คือผมได้ก๊อตเก่าลายเซ็นมาในราคา สามพันสามร้อย เพชรนะครับ แต่ว่าไอ้ก๊อตใหม่อ่ะ ผมไม่รู้นะว่าก๊อตบันนี่อ่ะราคามันเท่าไหร่ ตอนนี้ เดี๋ยวดูราคากัน ก๊อตบันนี่ ว้าว ก๊อตบันนี่ เจ็ดพัน โอ้โห ลงทุนไป สามพันสามร้อย ได้กำไรสองเท่าเลยนะเนี่ย ถ้าขายออก ผมวินมาคุณผู้ชม หวานเจี๊ยบเลยคลิปนี้ คุณผู้ชมว่าผมวินไหมครับ ผมเอาก๊อตเก่าลายเซ็นให้มาราคา สามพันสามร้อย เพชร เอาไปแลกกับก๊อตใหม่บันนี่ วินไม่วินคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แต่คลิปนี้ผมบอกเลยว่ากำไรผมน่าจะประมาณ สี่พัน กว่าเพชรนะครับ